อึ้งทั้งงาน ตี๋ลี่เร่อปา ออกอีเวนต์ล่าสุด รูปไม่ผ่านการรีทัชบอกเลยโคตรสวย เป็นนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคน แถมโด่งดังระดับเอเชียสำหรับตี๋ลี่เร่อปา นางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองจีน ล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ตี๋ลี่เร่อปา ได้ออกงานอีเวนต์ โดยในครั้งนี้ เล่อปาสวมใส่ชุดราตรีระยิบระยับ ทำผมลอนปะบะ ยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้เธออย่างมาก และแน่นอนว่างานวันนี้ทำให้แฟนคลับหลายคนต่างพากันชื่นชม ในความสวยของเธอกันมากมาย และไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงเป็นสเปคของชายจีนเกือบทั้งประเทศ เฉพาะดาราชายจีนก็ชื่นชอบเธอไปแล้ว ค่อนวงการบันเทิง เพราะใบหน้าที่สวยดุจรูปปั้นของเธอ ภาพเซตนี้ไม่ผ่านการรีทัช แถมยังถ่ายด้วยกล้องสด บอกเลยว่ามีใบหน้าของเธอเป๊ะสุดๆ